ค่ะ วันนี้นะคะเราพบกันอีกค่ะกับประธานสองมีเดียมนะคะ ซึ่งเราจะมาดูว่าคณะสีของแต่ละสีเป็นยังไง power ของเขาทีเด็ดยังไง และเราจะมาดูกันเลยค่ะ ค่ะและแล้วนะคะ วันนี้เรามาถึงกับประธานสีชมพูนะคะ นั่นก็คือพี่ใบเฟิร์นนะคะ ขอแนะนำชื่อก่อนนะคะ
ค่ะ ชื่อนางสาวเกวลีทวีพลนะคะ ชื่อเล่นชื่อเฟิร์นค่ะ
อ๋อชื่อเฟิร์นค่ะ แล้วอยากทราบว่า power ของสีชมพูตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็พร้อมในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าพร้อมขนาดไหนนี่คงยังไม่บอกสีอื่นก่อนนะคะ ต้องอุบไว้ก่อนค่ะ
น้องอุบไว้ก่อนค่ะ เออไม่ทราบว่าอยากจะบอกอะไรถึงคณะสีอื่นบ้างว่าตอนนี้เราพร้อมขนาดไหนแล้ว
ค่ะก็ขอบอกเป็นทีมของสีชมพูก่อนก็แล้วกันนะคะ ก็เป็น Amazing Thailand ค่ะ
ค่ะ Amazing Thailand นะคะ มีท่าไหมนะคะ มีท่า
ไม่มีค่ะ
โอ้ไม่มีค่ะท่าไม่มี อ่า ตอนนี้
ต้องต้องไปดูกันนะคะ
ใช่ใช่เราจะไปดูกันค่ะ พาพี่ใบเฟิร์นไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ สีชมพูก็จบกันไปแล้วนะคะ ส่วนจะเป็นสีอะไรต่อไปนั้น ไปติดตามกันเลยค่ะ ค่ะและแล้วนะคะ เราก็อยู่กับประธานสีเหลืองค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแนะนำชื่อหน่อยค่ะ
ชื่อนางสาวพิยาโมเนียมอยู่ชั้นหกทับสี่ค่ะ
มหกทับสี่นะคะ ค่ะ พี่นุกนะคะ ในนามว่าพี่นุก แล้วก็เออวันนี้ power ของสีเหลืองมีอะไรบ้างคะ
ก็ให้เด็กเต้นบ้างอะไรบ้างให้มีส่วนร่วมกับพี่ๆน้อง
แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศที่สนุกสนานของสีเหลือง คุณรู้ใช่ไหมคะว่าบรรยากาศสีเหลืองเป็นยังไง อ่ายังอีกสองสีนะคะ ที่เรายังไม่ได้ไปเยี่ยมชม เราอย่ารีรอช้าเลยนะคะ เราไปกันเลยค่ะ ค่ะแน่ๆนะคะ เรามาพบกับประธานสีฟ้านะคะแนะนำชื่อหน่อยค่ะ
ครับนายทรงสิทธิ์จันทร์เพชรหกทับหนึ่งประธานสีฟ้าครับ
ค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าอะไรคะ
นนท์ครับ
พี่นนท์นะคะ ประธานสีฟ้าพี่นนท์อ่าตอนนี้เราก็อยู่กับบรรยากาศเชียร์ของสีฟ้านะคะ ที่เด็ดเอ่อภาวะของที่เด็ดของสีฟ้าเป็นยังไงอะคะ
ทีเด็ดของสีฟ้าคือน้องแบบให้ความร่วมมืออย่างมากเลยครับ แล้วก็แบบดูดีมาก perfect ครับรับรอง perfect มากครับ
ของเขา perfect นะคะ อย่ารีรอช้าเลยค่ะ เรามา พบกับ แรงเชียร์เลยค่ะ เมื่อกี้นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับสีฟ้านะคะ เป็นยังไงบ้างคะสนุกเลยสิคะและแล้วท้ายสุดสุดท้ายนะคะ เราอยู่กับรองประธานสีเขียวเลยค่ะ แนะนำตัวหน่อยนะคะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อสหรัฐเรียนะครับ ชื่อเล่นชื่อเพชร